หัวหน้า นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าวันนี้ครูมีโจทย์ปัญหามาให้นักเรียนแก้ด้วย ดูบนกระดานสิ มันคืออะไรเอ่ย ลองอ่านให้ครูฟังสิ
ยี่สิบสี่หารสอง
ยี่สิบสี่หารสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองไหนมีใครอยากออกมาทำให้ครูดูไหม
รู้ค่ะ
อ่าไหนลองออกมาทำให้เพื่อนดูสิ นักเรียนลองคิดตามโดนัทได้นะคะ โดนัททำยังไงบ้างคะ
หนูนำ
นำ
เอ่อสองในหลักสิบ
อ่าสองอยู่ในหลักสิบ
ใช่ค่ะ ไปหารกับสองค่ะผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับหนึ่ง
อืม เราต้องเขียนผลลัพธ์ไว้
ค่ะ
ข้างบ
ข้างบน
น
แล้วผลคูณล่ะคะ
ไว้ด้านล่าง
ไว้ด้านล่าง
อ่า แล้วโดนัททำอะไรต่อ
จากนั้นนำผลคูณมาลบกันค่ะ ก็จะได้เท่ากับศูนย์จากนั้นหนูก็
ดูที่หน่วยถัดไป
ดึงสี่ ใช่ค่ะ คือหลักหน่วยค่ะ
อ่า
แล้วก็ดึงหลักหน่วยลงมา จากนั้นนำอันนี้ไปหารกับสอง
อันนี้คือเลขอะไรคะ
เลขสี่ค่ะ
สี่ สี่ไปหารสอง
ก็จะได้เท่ากับผลลัพธ์เท่ากับสองค่ะ
สอง แล้ว
ผลคูณก็จะได้เท่ากับสี่นำมาลบกันก็จะเหลือศูนย์ผลลัพธ์ข้อนี้ก็จะเท่ากับสิบสองค่ะ
นักเรียนคิดว่าถูกไหม
ถูก
ลองตอบคำตอบไหมโดนัท
ได้ค่ะ
วิธีตอบคำตอบเราจะทำอย่างไรคะ
เอาไปคูณ
เอา
เอาอะไรคูณกัน
เอาผลลัพธ์คูณกับตัวหาร
ไปคูณ
ดู
ตอบต้องจะได้เท่ากับตัวตั้ง
อ่าดังนั้นโดนัทเอาสิบสองไปคูณกับสองเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี้เท่ากับตัวตั้งไหมคะ
เท่ากัน
ดังนั้นยี่สิบสี่หารสองเป็นคำตอบที่
ถู
ถู
ก
กโอเคเก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว เดี๋ยวมีเดี๋ยวครูมีข้อต่อไปให้นักเรียนทำอีกหนึ่งข้อ
ค่ะ
มีใครอยากทำไหม
หนู
ออกมาเลย ใคร ใครอยากทำ ออกมาเลยค่ะ เพื่อนในห้องคิดตามน้องเตยด้วยนะ เพื่อนน้องเตยคิดผิด
โอเคค่ะ
เพื่อนในห้องทำเสร็จยัง คิดเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
รอน้องเตยแป๊บนึง น้องเตยมีวิธีการทำอย่างไรคะ
เอาสองไปหารกับหลักสิบก่อนก็คือเจ็ดค่ะ
ก็คือเอาเจ็ดไปหารสอง
กับสอง
เจ็ดหารสองได้ไหม
ไม่ได้ ก็เลยต้องหาที่ใกล้เคียง
ใกล้เคียงก็คืออะไร
ก็คือได้หก
ได้หก
หารสาม
อ่าสามก็คือผลลัพธ์ก็คือสามผลคูณก็คือหกนำมาลบกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วจะเหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่ง
แล้วสองหารหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
เราต้องทำอะไรก่อน
เอาดูที่หลักถัดไปก็คือหลัก
หลักอะไรคะหลักหน่วย
คือเลขแปดเอาลงมารวมกับหนึ่ง
ดึงลงมา เป็นเท่าไหร่คะ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดหารสองได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
สิบแปดหารสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
ได้เก้าค่ะ
ได้เท่ากับเก้าดังนั้นเจ็ดสิบแปดหารสองได้เท่ากับ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าไหนน้องเตยลองตรวจคำตอบสิ วิธีตรวจคำตอบทำยังไงนะคะเพื่อน
นำผลลัพธ์ไปคูณกับตัวหารคำตอบที่ได้ต้องเท่ากับตัวตั้ง
ๆอ่าน้องเตยนำสามสิบเก้ามาคูณกับสองได้เจ็ดสิบแปดเท่ากับตัวตั้งไหมคะ
เท่าค่ะ
ดังนั้นเจ็ดสิบแปดหารสองเท่ากับสามสิบเก้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม
ถูก
ต้อง อันนี้เจ็ดสิบแปดหารสองเจ็ดสิบแปดเป็นจำนวนกี่หลักคะ
สอง
มีหลักอะไรบ้าง
หลักสิบหลักหน่วย
โอเคเดี๋ยวต่อไปครูจะเพิ่มอีกหลักหนึ่ง สองร้อยสี่สิบหกหารสองอันนี้มีกี่หลักคะ
สาม
สองอยู่ในหลักอะไร
หลักร้อย
สี่หลัก
หลักสิบ
หกหลัก
หลักหน่วย
ดังนั้นการหารเราควรเริ่มจากหลักอะไร เมื่อกี้เราเริ่มจากหลักสิบแล้วไปหลักหน่วย
หลักร้อย
ร้อยก่อน ครูขอตัวแทนสองคนออกมาทำหน่อยค่ะ เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้เพื่อนๆทำในห้องด้วยนะ ตัวแทนสองคนออกมาทำหน้ากระดานด้วย อ่ะออกไปเลย
แย่งกัน
แย่งกันทำอะไร
หนูยังไม่ได้ค่ะ ได้แต่ค่ะ
แป๊บนึง
สองคนเนี่ยเรียก ครูคะขออีกแผ่นหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
คิดของตัวเองด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน
เสร็จแล้ว เก่ง
เพื่อนในห้องทำเสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
น้องกิฟทำเสร็จแล้ว รอน้องเน็ตแป๊บหนึ่ง น้องกิฟได้คำตอบเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถูกไหมอ่ะน้องน้องเนทได้คำตอบเท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
น้องเนททำยังไงคะ
เอ่อเอาสองอะค่ะไปหารกับหลักร้อยก่อน
หลักร้อยของเราคือเลขอะไร
เลขสอง
เลขสองสองหารสองใช่ไหม
ได้หนึ่งเอาหนึ่งไว้ข้างบนแล้วก็เอามาลบกันได้ศูนย์แล้วก็เอาไปหารหลัก
หลักอะไรคะ
ต่อสองสองสี่เอาสองไว้ข้างบนแล้วสี่ลงมา แล้วก็เอามาลบกันได้ศูนย์แล้วก็เอาไปหารกับ
หลักหน่วยหลักหน่วยของเราคือเลขอะไร
หลักหน่วยของเราคือเลขหก
เลขหกเอาหกไปหารสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
ได้เท่ากับสา
สาม
แล้วก็
เขียนผลคูณไว้ข้างล่างแล้วก็มาลบกัน
ได้ศูนย์คำตอบก็คือ
หนึ่งร้อยยี่สิบสามน้องกิฟต์ล่ะคะ เหมือนกับน้องเนทใช่ไหม ไหนลองตรวจคำตอบให้ครูดูสิว่ามันใช่หนึ่งร้อยยี่สิบสามจริงหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆในห้องได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามไหมคะ
ได้ค่ะ
ลองตรวจคำตอบไปพร้อมๆกันสิว่าถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
ตรวจเสร็จแล้วล่ะคะ
ตรวจแล้วค่ะ
อ๋อรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ตัวคำตอบเราต้องทำยังไงนะคะ
เอาผลลัพธ์มาคูณกับตัวหาร
จะได้
ก็จะได้ตัวตั้ง
นะนำผลลัพธ์ไปคูณกับตัวหารแล้วก็จะได้ตัวตั้งนะคะ น้องเนทเอาหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณกับสองได้เท่ากับเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบหก
ตรงกับตัวตั้งไหมคะ
ตรงค่ะ
ดังนั้นสองร้อยสี่สิบหกหารสองร้อยสี่สิบหกหารสองได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสามเป็นคำตอบที่ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ค่ะน้องกิฟก็ทำถูกตบมือให้น้องกิฟกับน้องเนทหน่อยค่ะ ครูมีข้อต่อไปอีก อันนี้จะยากขึ้นนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบห้าหารเจ็ดมีใครอยากทำไหมคะข้อนี้อ่าออกมาทำเลยน้องเมลีกับน้องกิ่ง เพื่อนๆในห้องก็ทำไปด้วยนะคะ ข้อนี้ก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันอาจจะหารยาก เพื่อนๆในห้องเสร็จยังคะ เสร็จแล้ว น้องเมลีเสร็จแล้ว
แล้วเหมือนกัน
อ่าเพื่อนๆในห้องดูบนกระดานนะคะ น้องเมลีทำอย่างไรบ้างคะ
คือจะหารทีละหลักค่ะหารหลักร้อยก็เจ็ด
หลัก
เจ็ด
โอเค
ก็คือจะได้หนึ่งก็คือได้เจ็ดค่ะ แล้วก็ลบ
ลบกัน
ศูนย์แล้วก็
ดูดูที่หลักอะไรคะ
หลักสิบ
หลักสิบต่อไปก็ดูที่หลักสิบ
เจ็ดมันหารสามไม่ได้ค่ะ ก็คือ
สามสามหารเจ็ดได้ไหม
เจ็ดไม่ได้
ไม่ได้เราดังนั้นสามหารเจ็ดได้เท่าไหร่คะ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์แล้วก็เราต้องใส่ศูนย์แล้วก็ลบกัน
การเหลือสามต่อไปดูที่หลักหน่วยคือห้า
ทำเอาห้ามาใส่ตรงไหนคะ
ข้างล่าง
ดึงลงมาใส่กับสาม
ก็จะเป็นสามห้า
สามสิบห้าหารเจ็ดได้ยัง
ได้แล้วค่ะคำตอบถูกได้ห้า
ได้ห้าดังนั้นเจ็ดร้อยสามสิบห้าหารเจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
ได้ร้อยห้าค่ะ
ได้ร้อยห้าไหนลองดูของน้องกิ่ง น้องกิ่งทำยังไงคะ
ทำเหมือนเพื่อนเลยค่ะทำเหมือนเพื่อนเลยค่ะ ก็คือเอาเจ็ดไปหารหลักร้อยก่อนก็คือเลขเจ็ดค่ะ
เจ็ดหารเจ็ดได้เท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ลบกัน แล้วก็ดึงสามลง
ลบกันเหลือศูนย์
แล้วก็ดึงสามลงมาค่ะ เจ็ดหารสาม
เจ็ดหารสามได้ไหมไม่ได้ก็ต้องใส่ศูนย์
หารสามไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ศูนย์แล้วก็
แต่ว่าเพื่อนไม่ได้ใส่ศูนย์ตรงนี้ นักเรียนคิดว่าแบบนี้ทำได้ไหมคะ
ทำได
ได้
้
ได้เหมือนกัน แล้วก็กิ่งก็ดูที่หลักไหนต่อคะ
หน่วยต่อ
หลักหน่วยต่อก็คือเลขห้า ก็ดึงเลขห้าลงมา
ใช่ค่ะก็สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าหารเจ็ดหารได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ เหลือได้ห้าค่ะ
ได้ห้า
แล้วก็ตั้งสามสิบห้าแล้วก็ลบกันค่ะเหลือศูนย์
ดังนั้นเจ็ดร้อยสามสิบห้าหารเจ็ดได้หนึ่งร้อยห้า ไหนนักเรียนลองตอบคำตอบสิคะว่าใช่ไหม น้องเมรีลองตอบคำตอบด้วย ตอบคำตอบเราทำยังไงคะ
เอาผลลัพธ์มา
เอา ผลลัพธ์
ผลลัพธ์
คูณกับตัวหาร
คูณกับตัวหา คำตอบที่ได้
แล้วให้จะได้ตัวตั้ง
อ่าแล้วก็จะ
จะต้องเท่ากับตัวตั้งค่ะ
ตัวตั้ง ผลลัพธ์ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คูณกับ
ตัว
ตัวหารตรงนี้
หาร
อ่าน้องเมลีกับน้องกิ่งคูณกันแล้วได้เจ็ดร้อยสามสิบห้าเท่ากับเท่ากับตัวตั้งไหมคะ
เท่าค่ะ
ดังนั้นเจ็ดร้อยสามสิบห้าหารเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยห้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมคะ
ถู
ถูกต้อง
กค่ะ
โอเค อยากทำอีกไหม
ทำอีก
ทำอีก
ทำทำทำค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ ข้อนี้จะเป็นโจทย์เจ็ดร้อยหกสิบสี่หารสี่มีใครเอาออกมาทำไหม ขอสองคน
หนู
โอเคได้ ออกมาแล้วก็ออกมาซ้ำได้นะคะ
หนูยังไม่ได้ออก
ไหนยังเหลือใครไม่ได้ออกมาบ้าง
หนู
เหลือเหลือหนึ่งคน อ่ะน้องออยกับน้องนิ้งออกมาทำให้ครูดูสิคะ เพื่อนๆทำกันด้วยนะ เวลาเราแสดงวิธีทำเราต้องเขียนอะไรบ้างคะ เราอย่าลืมเขียน
วิธีทำ
วิธีทำเราอย่าลืมเขียนวิธีทำนะคะ ถ้าเราจะแสดงโจทย์ปัญหา โอเค น้องนิ้งกับน้องออยก็ทำเสร็จแล้ว น้องนิ้งทำอย่างไรบ้างคะ อ่ะ
เอาเจ็ดไปหารสี่มันไม่ได้ มันจะได้ตัวใกล้เคียงมากที่สุดก็คือสี่หนึ่งสี่
ก็คือ สี่หนึ่งสี่ก็ใส่ผลลัพธ์ไว้ข้างบนแล้วก็
เจ็ด ไว้ข้างบน
ผลคูณไว้ข้างล่าง
ใช่ค่ะแล้วก็เอาเจ็ดลบกับสี่เหลือสาม
แล้วก็
สี่มันคูณหารกับสามไม่ได้ ก็ชักหกลงมา ก็จะเป็นสามสิบหก
อืม
สี่หารสามสิบหกได้เก้า
ได้เก้า
สี่เก้าสามหกก็ใส่ผลเอ่อ
ผลลัพธ์ไว้
ผลลัพธ์ไว้ข้างบน ผลคูณ
ไว้ข้างบนเลข ไว้ข้างบนหลักอะไรคะ
เลขหก หลักหลักสิบ
หลักสิบ อ่า
แล้วก็ใส่
แล้วก็มาดูที่
เลขสี่แล้วก็ชักเลขสี่ลงมาสี่ได้สี่หนึ่งสี่แล้วก็เอาผลคูณไว้ข้างล่างลบกันเหลือศูนย์ก็ได้คำตอบร้อยเก้าสิบเอ็ด
อ่า อ่าน้องนิ้งได้ร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วน้องออยล่ะคะ
เหมือนกันค่ะ หนูเอาสี่เอาเจ็ดหารสี่ค่ะ แต่ว่ามันหารไม่ได้ก็เลยเอาตัวใกล้เคียงก็คือสี่หนึ่งสี่ค่ะ แล้วมาลบกันก็จะเหลือสามค่ะสามทีนี้ก็ดึงหกลงมาค่ะ เพราะว่าสามหารสี่ไม่ได้ก็ดึงหกลงมา
อ่าหกอยู่ในหลักอะไรคะ
หลักสิบค่ะ
หลักสิบ
พอดึงออกมาเสร็จแล้ว
ก็จะเป็นเท่าไหร่
สามสิบหกหารสี่ได้เก้าค่ะ
ได้เก้า
ก็เหลือสิบหกก็ลบกันก็เหลือศูนย์ค่ะทีนี้ยังเหลืออีกหนึ่งหลักค่ะ ก็คือสี่ก็เลยดึงสี่ลงมาค่ะ
อืม
สี่หารสี่ได้หนึ่งค่ะ ก็เลยเอามาลบกันก็เหลือศูนย์ค่ะ
น้องออยก็ได้ร้อยเก้าสิบเอ็ดไหนลองตรวจคำตอบดูสิ ตัวคำตอบต้องทำยังไงนะคะ
นำ
เอา
ผลล
ผลลั
พธ์
ัพธ์ไปคูณกับ
คูณกับ ตัว
ตัวหาร
หาร จะได้ตัวตั้งจะได้
แล้ว คำตอบก็จะได้
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง อ่ะน้องนิ้งได้
เจ็ดร้อย
น้องนิ้งคูณแล้วได้เจ็ดร้อยหกสิบสี่ น้องออยก็คูณแล้วได้เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ตรงกับตัวตั้งไหมคะ
ตรงค่ะ
ดังนั้น ดังนั้นเจ็ดร้อยหกสิบสี่หารสี่เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
ถูกต้อง
มือ
เรามาทำกันอีกข้อหนึ่ง ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายดีกว่า เก้าร้อยสิบเจ็ดหารเจ็ด ครูขอตัวแทนสองคนสุดท้าย มา เอามาทำให้ครูดูเร็ว เพื่อนๆในห้องทำด้วยนะ
เก้าหนึ่งเจ็ดเหรอเจ็ดอะไร
อือฮึใช่เก้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
จะได้เท่าไหร่หรือเปล่า
จำผมคิดผิดเปล่า
ไหนลองดูซิเก้าลบเจ็ดได้เท่าไหร่
ต้องไปสอง
สองหารเจ็ดได้ไหมไม่ได้ก็ต้องไปอ่า ยี่สิบเอ็ดหารเจ็ดได้ไหม อ่ะน้องโดนัทเสร็จแล้วน้องโดนัททำยังไงคะ
อ่าหนูนำเจ็ดไปหารกับหลักร้อยก่อน
หลักร้อยก็คือเลข
เก้าค่ะ เจ็ดหารหนึ่งร้อยเอ้ยเก้าหารเจ็ดไม่ลงตัวค่ะ ก็เลยเอาจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุด ผลลัพธ์ก็เลยได้หนึ่งเท่ากับเจ็ดค่ะนำเก้าไปลบกับเจ็ดได้สองค่ะ แล้วก็ต่อมาก็เลยดึงหนึ่งในหลักสิบลงมาค่ะเจ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดหาร
เจ็ดได้ไหม
ไม่ได้เท่ากับสามค่ะ ผลลัพธ์ก็เลยเป็นยี่สิบเอ็ดนำมาลบกัน
แล้วต่อไปจะดูที่
หลักสุดท้ายคือหลักหน่วยค่ะ ดึงลงมาเจ็ดหารเจ็ดผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งค่ะนำมาลบกันก็เท่ากับศูนย์ดังนั้นผลลัพธ์ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ
ไหนลองตรวจคำตอบสิ นนท์ก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเท่าโดนัทเลยลองตรวจคำตอบสิคะ ตรวจคำตอบโดนัททำยังไงคะ
นำผลลัพธ์มาคูณกับตัวหาร
อ่า ผลลัพธ์มาคูณกับตัวหาร เพื่อนๆในห้องทำเสร็จกันหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าโดนัทได้คำตอบ เก้าร้อยสิบเจ็ด ตรงกับตัวตั้งไหมคะ
ตรงค่ะ
โดนัทข้อนี้ถูกไหม
ถูก
แล้วน้องนนท์น้องนนท์ก็ได้ เก้าร้อยสิบเจ็ด ตรงกับตัวตั้งไหมคะ
ตรงค่ะ
ดังนั้นข้อนี้ถูกไหม
ถูกค่ะ
โอเคตบมือให้โดนัทกับนนท์ได้ค่ะ อ่ะการหารตัวตั้งสามหลัก ตัวหารหนึ่งหลักเราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนคะ
เริ่มจากหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
อ่ะแล้วเมื่อเราคูณหลักร้อยแล้วอะผลลัพธ์ของเราต้องเขียนไว้ตรงไหน
ข้างบน
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตัวคูณล่ะ
ข้างล่าง
ข้างล่างตรงหลักอะไรคะ
หลัก
หลักร้อย
แล้วเรามาทำอะไรกัน
ลบ
กันแล้วเราก็จะเหลือจำนวนเศษใช่ไหม แต่บางอันมันก็จะไม่เหลือเศษ แล้วเมื่อเราทำหลักร้อยเสร็จเราไปดูที่หลักอะไรคะ
หลักสิบ
แล้วเราทำอะไรกับหลักสิบ
หาร
เอา
ดึงลงมา
อ่ะดึงลงมาก่อน แล้วก็นำหลักสิบไปหารกับ
ตัวหา
หาร แล้วเขียนผลลัพธ์ไว้ตรงไหนคะ
ข้างบน
ข้างบนตรงหลักไหน
หลักสิบ
แล้วผลคูณล่ะคะ
ข้างล่าง
แล้วก็นำมา
ลบ
กัน แล้วเมื่อลบเมื่อลบกันเสร็จแล้ว แล้วเราไปดูที่หลักอะไรต่อคะ
หลักหน่วย
แล้วเราก็ดูที่หลักหน่วย
ดึงหลักหน่วยลงมา
ดึงอ่ะดึงหลักหน่วยลงมาข้างล่างใช่ไหม แล้วก็ดูว่า
หาร
มันหารได้ไหม แล้วก็มาหารกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อได้ผลลัพธ์แล้วเราเขียนผลลัพธ์หลักหน่วยไว้ตรงไหนคะ
ข้างบ
ข้างบน
หลักหน่วยแล้วผลคูณล่ะคะ
ไว้ข้างล่าง
ข้างล่างแล้วก็นำมา
ลบกัน
แล้วคำตอบของผลลัพธ์ของเราจะอยู่ตรงไหนคะ
อยู่อยู่ข้างบน
ข้างบนตรงไหน
ข้างบน
บน
ข้างบนของตัวตั้งตั้ง แล้วเรามีวิธีการตรวจคำตอบยังไงคะ
นำผลลัพธ์คูณกับตัวหาร
ก็คือนำผลลัพธ์ตรงนี้ไปคูณกับ
ตัวหาร
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคำตอบของเรามันจะได้อะไรคะ
ตัว
ตัว
ถึงจะเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
อ่ะครูมีใบงานให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้าน เอามาส่งคาบหน้านะคะ
ได้ค่ะ
แต่ของเรามีทำในห้องไม่ใช่ไหมสรุป
มันก็มีอยู่แล้ว
อยากกลับบ้านกันหรือยัง
อยากแล้ว
หมายถึงอะไร
เอาการบ้านมาส่งครูคาบหน้าด้วยนะอย่าลืมทำนะเอาวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเท่านี้
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ